สวัสดีค่ะ นกค่ะวันนี้นะคะ วันดีๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะพามาอัปเดตต้นออมชมพูนะคะ ที่นกได้สั่งมาตอนนั้นต้นเล็กๆจำได้ไหมคะผ่านมาประมาณ หก เดือน ก็ตอนนั้นซื้อมารวมส่งเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยสิบห้าบาทค่ะ ตอนนี้ผ่านมา หก เดือนนกจะพามาดูว่าอ่าต้นมันโตขนาดไหนแล้ว ซึ่งปกตินกก็ไม่ค่อยได้ดูแลน้องสักเท่าไหร่นะคะ ยิ่งช่วงเปิดเทอมแล้วตอนนี้ตั้งแต่พฤษภามาเริ่มเปิดมี onsite ออนไลน์สลับกันไปก็ไม่ค่อยได้ดูแลน้องเท่าไหร่แต่น้องในความรู้สึกเลี้ยงโตมากค่ะ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยค่ะ นี่ให้ดูก่อนค่ะ ต้นแม่นะคะ ต้นแรกที่มาเนี่ยน้องใบใหญ่มากแล้วก็สีสวยมากค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่ต้นเดียวนะคะ อันนี้คือน้องกำลังจะมีรากแล้วเดี๋ยวนกว่าเดี๋ยวรอให้รากยาวอีกนิดเดี๋ยวนกจะแยกอีกค่ะ อันนี้ต้นหนึ่งนะคะที่ อ่าได้มาตอนนั้นมีอยู่แค่ประมาณสี่ห้าใบนะคะ เฉพาะต้นนี้ตอนนี้ก็สอง สามสี่ห้าใบใหม่หกเจ็ดแปดเก้าสิบใบค่ะนี่ค่ะต้นนี้สิบใบเต็มกระถางแล้วค่ะ แล้วนกจะพาไปดูอีกนะจริงๆนกแยกแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งค่ะ นี่แล้วก็แตกมานี่อีกหนึ่งกระถางนะ อันนี้ก็จะมีหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกอันนี้มีเจ็ดใบนะคะนี่ค่ะ กำลังจะสวยๆนี่ต้นหนึ่งนะคะ จากหกเดือนค่ะ ได้มาสองต้นแล้วค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวมีอีกกระถางหนึ่งเดี๋ยวนกพาไปชมค่ะ นี่ตอนนี้กำลังสวยงามแบบนี้ นี่
เอาไว้ทางบนนกลอยนั่น
อันนี้เป็นต้นแม่นะคะ ต้นแม่ที่ซื้อมาตั้งแต่แรกค่ะนี่ค่ะ นกก็ตัดออกไปได้สองสองกระถางนั้นนะคะ ที่ให้ชมมาเมื่อกี้ แล้วน้องก็จะมีนี่ค่ะกำลังแตก
กระถางเดียวกันนะ
นี่อีกเนี่ยค่ะ อีกสามสองอีกสี่กิ่งเห็นไหมคะ อันนี้คือกิ่งหนึ่ง
มันเพลง
นี่ค่ะ อันนี้กิ่งหนึ่งแล้วก็อันนี้กิ่งหนึ่งก็ก็เล็กๆข้างล่างอีกกิ่งหนึ่งก็นกกะว่ารอดูอันนี้โตนะคะ เดี๋ยวนกก็จะแยกอีกค่ะ
ไปเสิร์ฟ
น้องกำลังสวยๆนี่นะคะ ใบออกมาใหม่สีชมพูสวยมากเลยค่ะ
บอกก็ต้อง
เห็นไหมคะ
ก็ต้องเปลี่ยนในเรื่องนึง
ก็หกเดือนค่ะ ได้มาสองกระถางใหญ่แล้ว ก็รอดูอันนี้นกไม่ได้แบบไม่ได้รีบเร่งน้องนะคะ ไม่ได้แบบว่า อ่าเร่งขยายก็ปล่อยน้องไปตามธรรมชาติ จริงๆสามารถแยกได้ตั้งนานแล้วค่ะ แต่นกว่ายังไม่แยกนะคะ การแยกก็จะเป็นนี่ค่ะ มันเป็นอ่ามีรากอากาศออกมา เดี๋ยวไปดูต้นนั้นกันค่ะ การแยกนกก็จะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ น้องจะมีรากอ๋อรากอากาศออกมาแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรอรากยาวนกก็จะแยกกิ่งนี้ออกมาอีกนี่ค่ะ แล้วพอแยกมาน้องก็จะมีต้นใหม่ที่แตกออกมาอีกแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ภายในหกเดือนนกก็แยกได้อย่างที่นกเอาให้ชมนะคะ แต่อยากบอกว่าน้องกำลังสวยใบสวยมากเห็นไหมคะ เดี๋ยวรออีกสักพักนะคะ ถ้านกแบ่งสามารถแบ่งได้เยอะๆเดี๋ยวเอามาแบ่งปันกันในราคาที่แบบสวยงามจับต้องได้ค่ะ น้องสวยจริงๆค่ะนี่ค่ะ เห็นแล้วชื่นชมแล้วก็สวย สบายตาสบายใจเลยทีเดียวค่ะ เห็นหรือยังคะต้นไม้ของมือใหม่หัดเล่นสำหรับนกนะคะ แต่ก็สุขใจค่ะ สีสวยมาก หก เดือนที่ผ่านมานกแยกได้คือต้นใหญ่สองกระถาง แล้วก็จะมีต้นเล็กๆที่มันกำลังปริน่าจะแยกได้ประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะ ไอ้ที่ตัดมานะคะ น้องกำลังขึ้นเดี๋ยวรออีกนิดนึงนกก็จะแบบว่า รอโตแล้วถ้ามีรากอากาศก็จะแบ่งแยกออกมาอีกนะคะ รอดูว่าเดี๋ยวจะมีมาให้ชมอีกนะคะ ถ้าไงคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ